ตัวละครตัวนี้เป็นนักผจญภัยชั้นหนึ่งของเมืองโอราริโอ เธอเป็นนักผจญภัยระดับผู้บริหารของกลุ่มโรกิแฟมิเลีย หญิงสาวผู้สวยงาม ผู้มีผมและดวงตาสีทองอันส่องประกาย เธอนั้นเป็นนักผจญภัยระดับ First Class ที่มีอยู่เพียงน้อยนิด และเธอถือได้ว่าเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา และว่ากันว่า เธอคนนี้คือการกลับชาติมาเกิดใหม่ของอดีตราชินีแห่งราคิออส ตัวละครผู้เป็นเสาหลักของวงการนักผจญภัย หญิงสาวผู้มีสมญานามว่าเจ้าหญิงแห่งดาบ ไอส์ วาเลนสไตน์
私もありがとう。楽しかったよ。それじゃあ、頑張ってね。
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณด้วยครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ DanMachi หรือว่ามันผิดหรือไงนะครับถ้าจะพบรักใน dungeon ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของข้อมูลตัวละคร ซึ่งตัวละครที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็คือตัวละครไอส์ วาเลนสไตน์ซึ่งก็จะเรียกได้ทั้งไอ ไอส์ ไอไอซ์ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำเรียกกัน ก็เป็นตัวละครสาวที่มีแววของความเป็นนางเอกมากที่สุดคนหนึ่งในซีรีส์ด้วยความที่เจ้าหนูเบลเนี่ยตกหลุมรักแทบจะถอนตัวไม่ขึ้น จนทำให้เธอนั้นมีบทบาทเฉิดฉายนะครับในตลอดทั้งซีรีส์ของ DanMachi เลย ก็เพื่อที่เราจะรู้จักตัวละครนี้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของตัวละครไอซ์กันเลยครับ ในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็เบื้องหลังของตัวละครตัวนี้นั้น ไอซ์นั้นมีพ่อที่มีชื่อว่าอัลเบิร์ตและแม่ที่มีชื่อว่าอาเรีย อัลเบิร์ตคนเป็นพ่อนั้นเป็นนักผจญภัยที่มากความสามารถคนหนึ่ง และเขายังถูกกล่าวขานว่าเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงเวลานั้น และอาเรียคนเป็นแม่ เธอเป็นเผ่าพันธุ์สปิริตเพศหญิง ผู้มีผมและดวงตาสีทอง อันมีความสว่างงดงาม อาเรียถูกบรรยายว่าเป็นหญิงสาว ที่เปรียบเสมือนกับสายลมแห่งความอ่อนโยน ที่นำพาความสุขมาสู่ทุกๆคน แต่ในส่วนของต้นกำเนิดของไอซ์นี่แหละที่เป็นปัญหา ต้นกำเนิดของไอซ์หรือว่าไอซ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นหนึ่งในความลึกลับที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับของซีรีส์DanMachi ที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีการคลี่คลายออกมาเลย ก็เพราะว่าตามปกติแล้วเผ่าพันธุ์สปิริตนะครับจะไม่สามารถมีลูกได้ ต่อให้จะผสมพันธุ์ได้เนี่ยแต่ว่าก็ไม่สามารถมีลูกได้ ไม่สามารถให้กำเนิดลูกขึ้นมาได้ และมันก็จะเกิดคำถามแล้วก็ข้อสงสัยว่า แล้วไอซ์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มีที่มาที่ไปยังไง มีสถานะคืออะไร เกิดขึ้นมาด้วยวิธีการไหน ข้อสงสัยเหล่านี้เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่มีคำตอบอะไรรองรับเลยทำให้ตัวละครไอซ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปริศนาอันยิ่งใหญ่มากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับของซีรีส์DanMachi แต่ว่าชาวเน็ตทั้งหลายทั้งแหล่นะครับก็ได้มีการออกความคิดเห็นและได้มีการแสดงแนวคิดต่างๆนานามากมายเลยนะครับเกี่ยวกับต้นกำเนิดของไอซ์ว่าเป็นในรูปแบบไหนกันบ้าง อย่างทฤษฎีแนวคิดของคนแรก เขาคิดว่าไอซ์เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของอาเรีย เนื่องจากสปิริตหรือว่าภูตนั้นไม่สามารถมีลูกได้โดยตรง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่สามารถสร้างลูกจากจิตวิญญาณของตัวเองได้ นี่เป็นทฤษฎีแรกที่ได้มีการตั้งขึ้นมา ส่วนทฤษฎีหรือว่าแนวคิดที่ 2 ของชาวเน็ตก็คือ เขาคิดว่าอัลเบิร์ตหรือไม่ก็อาเรียเนี่ยน่าจะได้รับพรมาจากพระเจ้า หรือไม่ก็มีเวทมนต์ทักษะหรือว่า skill บางอย่าง ที่ทำให้สปิริตสามารถมีลูกได้ นี่ก็เป็นทฤษฎีที่ 2 ที่ชาวเน็ตได้มีการตั้งไว้ ส่วนทฤษฎีต่อไปก็คือ เขาคิดว่าถึงแม้ภูตในอดีตจะไม่สามารถมีลูกได้ แต่มันก็อาจจะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งในทางปฏิบัติหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะถือได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ของพระเจ้าก็ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างทฤษฎีนะครับที่ชาวต่างชาติหลายๆประเทศเนี่ยเขาได้มีการออกความคิดเห็นออกมา ซึ่งเอาจริงแล้วนะครับทฤษฎีก็มีมากมายกว่านี้เยอะมากๆเลย มีทั้งอาเรียอาจจะเป็นครึ่งภูตก็ได้ หรือแม้กระทั่งอาเรียน่าจะให้กำเนิดไอซ์ขึ้นมาด้วยพลังของเธอเอง ซึ่งข้อคิดเห็นทฤษฎีต่างๆเนี่ยมันก็มีมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับต้นกำเนิดของไอซ์ซึ่งเราก็ไม่สามารถฟันธงได้อย่างแน่ชัดนะครับว่าต้นกำเนิดของเธอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่สำหรับผมผมมองในเรื่องของความเป็นไปได้ครับ ที่แต่ละทฤษฎีเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย ทั้งในเรื่องของปาฏิหาริย์เวทมนต์พลังภูตต่างๆนานาหรืออาจจะเป็นประสงค์หรือว่าความลึกลับอย่างหนึ่งของผู้เขียนก็ได้ ซึ่งทฤษฎีของชาวเน็ตที่ผมได้นำมาเนี่ยอาจจะถูกหรือว่าผิดก็ได้สำหรับทุกคนนะครับมีทฤษฎีหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยเกี่ยวกับต้นกำเนิดของไอซ์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เพื่อที่จะเป็นการแชร์ข้อมูล แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับในมุมมองของตัวเองนะครับ แต่มีข้อมูลอย่างหนึ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ก็คืออาเบิร์ตอาเรียแล้วก็ไอซ์เนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน ก่อนที่เริ่มซีรีส์ของ DanMachi จนทั้งวันหนึ่งพวกเขาได้ต่อสู้กับมังกรดำตาเดียว ในการต่อสู้กับมังกรดำตาเดียวครั้งนี้ พวกเขาสามารถขับไล่มันออกไปได้ แต่ว่าก็มีผู้คนที่เสียสละชีวิตจากอาการบาดเจ็บมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพ่อของไอซ์อย่างอัลเบิร์ต ส่วนคนเป็นแม่อย่างอาเรียนั้นก็หายสาบสูญโดยที่ไม่ทราบถึงสาเหตุ และต่อมาไอซ์หรือว่าไอซ์เนี่ยก็จะเข้าสู่โลกิเฟเมเรียในฐานะสมาชิกใหม่ของเฟเมเรีย โดยเธอทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนนักผจญภัยคนอื่นๆ และในช่วงเวลาที่เป็นสมาชิกใหม่อยู่นี้ เธอก็ได้มีการฝึกฝนอย่างหนักเท่าที่เธอทำได้ ไอซ์เป็นเด็กสาวที่เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยพรสวรรค์และความดื้อรั้นของเธอ จนในที่สุดเธอก็ขึ้นไประดับเลเวล 2 ภายใน 1 ปี ซึ่งจัดได้ว่าเป็นสถิติคนที่ level up ได้เร็วที่สุดนะครับในช่วงเวลานั้น จากนั้นไอซ์เนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วต่อไป ไอซ์ level up ไปถึงเลเวล 4 ในอัตรา 1 ปีครึ่ง แล้วก็เลเวล 5 แล้วก็เลเวล 6 ตามลำดับ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เธอกลายเป็นเสาหลักของโลกิเฟมิเลีย กลายเป็นนักผจญภัยตัวท็อปในการสำรวจ dungeon และค้นหาความลับมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ พื้นหลังและประวัติของไอซ์เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวหลังจากนี้ของไอซ์เนี่ยส่วนมากนะครับจะดำเนินอยู่ในอนิเมะในซีรีส์ของซอสโอราโทเรีย จะเป็นอนิเมะแยกในส่วนของไอซ์แล้วก็ในส่วนของโลกิเฟมิเลีย ซึ่งแตกต่างจากซีรีส์หลักที่เบลจะเป็นตัวเอก แต่ว่าซอสโอราโทเรียจะเป็นไอซ์นะครับที่เป็นตัวหลัก ที่ตลอดระยะเวลาของซีรีส์นั้นจะดำเนินคู่ไปกับซีรีส์หลักเลย แต่แค่จะเป็นในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ไอซ์แล้วก็โลกิเฟมิเลียนั้นจะได้มีการต่อสู้ ที่จะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับไอซ์แล้วก็โลกิเฟมิเลียที่พวกเขาจะเข้าไปท้าทาย dungeon และทำลายสถิติของ dungeon และสร้างตำนานในวงการนักผจญภัย ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปติดตามเรื่องราวของไอซ์ได้นะครับตลอดทั้งซีรีส์เลย
本当に本当です。
よかった。
ข้อมูลตัวละครของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อเต็มก็คือไอส์ วาเลนสไตน์เธอมีสมญานาม ทั้งเจ้าหญิงแห่งดาบ ทั้งเจ้าหญิงแห่งสงคราม เธอมีความสูงอยู่ที่ 162 เซนติเมตร ไอซ์สังกัดโลกิเฟมิเลีย เธอเป็นนักผจญภัยเลเวล 6 ที่บรรลุ dungeon ถึงชั้นที่ 59 สถานะตอนนี้ก็คือยังมีชีวิตอยู่ครับ โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครไอส์ วาเลนสไตน์เนี่ยก็คือคุณโอนิชิซาโอริครับผม ในเรื่องของรูปร่างของไอซ์นั้น เธอเป็นหญิงสาวที่สวยมากๆ เธอมีผมสีบลอนด์ทองยาว ดวงตาสีทอง และมีรูปร่างที่เพรียวบาง รูปร่างภายนอกของไอซ์นั้นจะชวนให้นึกถึงอาเรียคนเป็นแม่มากๆ เนื่องจากมีความเหมือนกันเด๊ะๆเหมือนกับก๊อปปี้กันมาเลย โดยปกติแล้วไอซ์จะสวมชุดต่อสู้ที่มีความสีขาวแล้วก็สีดำ พร้อมกับผ้าคลุมแขนรองเท้าบูทยาวสีน้ำเงิน และเธอสวมชุดเกราะซึ่งประกอบด้วยสนับศีรษะ เกราะอก สนับแขน สนับสะโพก แล้วก็สนับเข่า แต่ว่าถ้าหากเป็นชุดที่ไม่ได้ต่อสู้แล้วก็ เธอมักจะสวมชุดเดรสสีขาวนะครับซับในสีทอง บุคลิกของไอซ์นั้น ไอซ์จะเป็นคนเงียบๆ ส่วนใหญ่เธอจะมีปัญหาในการแสดงความรู้สึกผ่านคำพูด ด้วยเหตุนี้ทำให้หลายๆ คนคิดว่าเธอเป็นคนลึกลับ แต่จริงๆ แล้วสภาพจิตใจของไอซ์เนี่ยก็คือยังเปรียบเสมือนกับเด็กอยู่เลย และถึงแม้ไอซ์เนี่ยจะเป็นนักผจญภัยชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นนักผจญภัยขั้นสุดยอด แต่ว่าเธอไม่เคยดูถูกผู้ที่อ่อนแอกว่าเลย และมีการกล่าวกันว่า ถึงแม้จะเห็นเธอเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกแบบนั้น แต่จริงๆ แล้วไอซ์เนี่ยเป็นคนที่หัวรุนแรง มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจอย่างมาก ที่เธอทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมาย และทำทุกอย่างเพื่อให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไอซ์นั้นเธอเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นครับ สาเหตุมันมาจากในตอนที่ไอซ์เนี่ยยังเป็นเด็ก ในตอนนั้นริเวเรียลงโทษไอซ์นะครับที่ไอซ์เนี่ยเรียกริเวเรียว่าเป็นยายแก่ ริเวเรียก็เลยลงโทษนะครับในการจับไอซ์มัดไว้แล้วก็โยนลงน้ำและเรียกการลงโทษนี้ว่าเป็นการฝึกว่ายน้ำสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าเจ็บปวดสำหรับเธอทำให้ในเวลาต่อมาไอซ์ก็เลยหลีกเลี่ยงน้ำโดยทันทีเลย และหากเธอต้องอาบน้ำใน dungeon หรือว่าสถานที่อื่นๆ เธอก็จะพยายามอาบน้ำในที่ที่เท้าของเธอเนี่ยแตะถึงพื้นครับ และเนื่องจากไอซ์เนี่ยทุ่มเทชีวิตของเธอนะครับเพียงเพื่อให้เธอแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไอซ์จึงไม่เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่าง และขาดสามัญสำนึกด้วยในบางอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เป็นคนค่อนข้างอ่านใจได้ง่ายมากๆ เพราะเหตุนี้ทำให้โลกิโกหกเรื่องต่างๆนานา แล้วก็ใช้ประโยชน์ในบางครั้งนะครับกับความเข้าใจง่ายของไอซ์นั่นเองครับ และด้วยความที่เธอมีสีหน้าจริงจัง แล้วก็มีความผันผวนในความคิด ไอซ์มีแนวโน้มที่จะก้าวร้าวกับผู้อื่น แล้วก็ไม่เคารพผู้บังคับบัญชาของเธอด้วย เป้าหมายของไอซ์ก็คือความแข็งแกร่ง ที่มากพอที่จะสามารถเอาชนะมังกรดำตาเดียว และนำแม่ของเธอกลับมา ซึ่งเนื่องจากเป้าหมายของเธอเนี่ยมันคือการแก้แค้น แล้วก็เป็นเป้าหมายเพื่อตัวของเธอเอง ไอซ์จึงคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการเป็นฮีโร่หรือว่าวีรบุรุษเลย และด้วยความปรารถนาที่จะแก้แค้น และประสบการณ์อันเจ็บปวดในตอนที่เธอยังเป็นเด็กทำให้ไอซ์เนี่ยมีความเกลียดชังต่อ monster แล้วก็สัตว์ประหลาดเป็นอย่างมาก และความรู้สึกดังกล่าว มันส่งผลทำให้ไอซ์เนี่ยเริ่มหมกมุ่นนะครับเกี่ยวกับการกำจัด monster อย่างไร้เหตุผล แต่ว่าในระหว่างเหตุการณ์ของสเตนอสความคิดของเธอเกี่ยวกับ monster เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนไปเล็กน้อย ถึงแม้เธอจะพยายามปฏิเสธ แล้วก็มองว่า monster เนี่ยยังไงก็คือ monster แต่ว่าหลังจากที่เธอได้เห็นการกระทำของวีเน่ในการปกป้องเบลแล้ว ความคิดของเธอเกี่ยวกับ monster เนี่ยก็เริ่มมีการสั่นคลอน และทำให้เธอเข้าใจว่า monster หรือว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยก็มีหัวใจเหมือนกับมนุษย์เหมือนกันทำให้ตั้งแต่นั้นเธอก็จะเป็นผู้ตัดสินเองว่า monster ตัวไหนควรเชือดหรือว่า monster ตัวไหนไม่ควรเชือดนี่คือบุคลิกนิสัยนะครับของไอส์วอลเลนสไตน์นั่นเองครับ หญิงสาวสวยงามที่ถึงแม้จะมีความนิ่งๆเงียบๆแสดงออกไม่ค่อยเก่ง แต่ภายในกลับดุดันอย่างไม่เกรงใจใคร ที่ไม่เคารพใครไม่เกรงใจใคร และพร้อมจะเชือดทุกคนที่ขวางทาง ต่อมาเรามาดูในเรื่องของพลังและความสามารถของไอส์วอลเลนสไตน์กันไอซ์ได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นนักสู้หรือนักผจญภัยที่แข็งแกร่ง และถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองโอราริโอ แม้แต่ออตตาก็ยังยอมรับความกล้าหาญของเธอว่ามีความโดดเด่นมากๆแล้วก็น่าชื่นชม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบโลกของ DanMachi เป็นเกมกาชาแล้วก็ไอซ์น่าจะเป็นตัวละครระดับ SSSR ซึ่งเป็นตัวละครระดับ High Class High Rank ที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่ง ความสามารถ skill ทักษะต่างๆนานาที่มีความเหลือล้น ในเรื่องของความสามารถของไอซ์เนี่ยก็จะมีดังนี้ ความสามารถที่ 1 Exceptional Physical Power ความสามารถทางกายภาพที่ยอดเยี่ยม เมื่อไอซ์ถึงระดับ Level 6 ความสามารถทางกายภาพของเธอนั้นมีความเหนือกว่าอย่างมากเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนทั่วไป และในแง่ของความสามารถทางกายภาพแล้ว ศักยภาพทางกายภาพของเธอนะครับเหนือกว่าคนที่อยู่ระดับ Level 5 อย่างมากๆเลย ความสามารถที่ 2 Exceptional Strength ความแข็งแกร่งอันเป็นพิเศษ แค่ความสามารถทางกายภาพดั้งเดิมของเธอเนี่ยก็มีความโดดเด่นมากๆอยู่แล้ว แต่ถ้าหากไอซ์นะครับได้มีการใช้ skill หรือว่าใช้ทักษะในการเพิ่มเติมขึ้นมา ก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็พลังโจมตีนะครับที่สูงขึ้นจนน่าประหลาดใจ ซึ่งจะส่งผลทำให้เธอสามารถต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าเธอได้ และสามารถยกระดับความแข็งแกร่งของเธอนะครับได้อีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ความสามารถที่ 3 Exceptional Speed Agility and Reflex ความเร็วความคล่องตัวและการตอบสนองที่ดีเยี่ยม ในตอนที่ Ice Level 3 เธอมีความเร็วมากจนสามารถกำจัดสมาชิกของเอเวลุสหลายคนได้ทันที โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถตอบสนองได้ทัน และยังสร้างภาพติดตาให้กับพวกเขาได้อีกด้วย และเมื่อไอซ์ถึงระดับ Level 6 เธอมีความเร็วมากพอนะครับที่จะโจมตีระดับ Level 3 แล้วก็ Level 4 หลายสิบคนพร้อมกันได้ และนอกจากจะสามารถโจมตีนะครับในเวลาเดียวกันได้แล้ว เธอยังสามารถหลบหลีกได้โดยที่ไม่โดนการโจมตีแม้แต่ครั้งเดียว ความสามารถที่ 4 Expert Swordsman นักดาบผู้เชี่ยวชาญ หลังจากที่เธอฝึกฝนมาตั้งแต่เข้าร่วมกับโลกิแฟมิเลีย ไอซ์เป็นนักดาบที่มีทักษะ และมักจะได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดในเมือง ความสามารถด้านดาบของเธอนั้นนะครับเกิดมาจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และควบคู่ไปกับความมุมานะและก็พรสวรรค์แม้ว่าทักษะการใช้ดาบของเธอจะมีความน่าทึ่ง แต่รูปแบบการต่อสู้ของเธอก็โหดร้ายและก็ดุดันพอสมควร ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีอาวุธเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้น ที่สามารถต้านทานพลังของเธอได้ครับ ความชำนาญดาบของไอซ์เนี่ยเมื่อต่อสู้กับนักรบคนอื่นเนี่ยมีความน่าเกรงขามมากๆถ้าในแง่ของเทคนิคการต่อสู้กับบุคคลแล้วก็เทคนิคของไอซ์เนี่ยจะสามารถเทียบเคียงกับบริวได้เลย แม้แต่ออตต้านะครับก็ชี้เห็นว่าเธอมีทักษะที่สูง แต่ก็มีการระบุว่าทักษะดาบของไอซ์เนี่ยมันไม่ได้มีความเจาะจงนะครับในการต่อสู้กับบุคคล แต่ว่าจะเป็นเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในการฆ่า monster แต่ถึงกระนั้นนะครับทั้งในเรื่องของเทคนิคดาบ ความชำนาญในด้านดาบของเธอเนี่ยก็คืออยู่บน top rank เลยก็ว่าได้นะครับของนักผจญภัย ความสามารถที่ 5 Enhanced Sense หรือว่าประสาทสัมผัสที่เฉียบคม หลังจากที่ไอซ์นะครับได้รับฟาน่าแล้ว ประสาทสัมผัสของเธอเนี่ยก็มีความเฉียบคมแล้วก็ดีกว่าคนส่วนใหญ่ไปอย่างมาก และประสาทสัมผัสความรู้สึกการตรวจจับของเธอเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละเลเวลนะครับที่เธอได้เติบโตขึ้นมา ความสามารถที่ 6 Hieroglyph หรือว่าอักษรโบราณ ไอซ์สามารถเข้าใจอักษรโบราณ ข้อความศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ภาษาของเทพเจ้าได้ครับ เธอสามารถอ่านหรือว่าตีเนื้อหาของข้อความเหล่านี้หรือว่าอักษรเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่ก็คือในหัวข้อของความสามารถ
もう手加減できない。
ต่อไปจะเป็นในเรื่องของ magic ครับหรือว่าเวทมนต์ เวทมนต์ของไอซ์จะมีเพียงแค่อย่างเดียวครับก็คือ Aerial Aerial คือ Wind Element Enchant Magic หรือว่าเวทมนต์เสริมแกร่งธาตุลม เวทมนต์ Aerial นี้ทำหน้าที่เป็นทั้งอาวุธโจมตีอันทรงพลัง และยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันได้ด้วย Aerial ถูกกล่าวกันว่าเป็นเวทมนต์นะครับที่เหนือกว่าเวทมนต์ประเภท Enchant ทั่วไปอย่างมาก และเมื่อใช้เวทมนต์ Aerial อย่างเต็มที่แล้วก็ มันถูกกล่าวขานกันว่าเป็นสายลมแห่งภูตอันยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่งถูกอธิบายว่าเป็นป้อมปราการแห่งสายลมอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ในแง่ของการต่อสู้แล้วก็เวทมนต์ Aerial นี่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับไอซ์มันอย่างมากเลย ที่เมื่อใช้ควบคู่กับการต่อสู้แล้วก็ไอซ์จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับที่มีระดับเลเวลมากกว่าเธอได้เลยทีเดียว และเวทมนต์ Aerial นะครับจะมาพร้อมกับท่าไม้ตายท่าหนึ่งก็คือท่าริวลาฟากาเป็นการที่ไอซ์นะครับจะใช้ Aerial เนี่ยล้อมรอบตัวเองเอาไว้ ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ของเธอกระบวนท่านี้เป็นท่าไม้ตายในการโจมตีเพียงหนึ่งเดียวทำให้ท่านี้มีความทรงพลัง ดุดัน แข็งแกร่ง ที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายอย่างเช่นที่ไอซ์สามารถสังหารเวอร์กาและเดมิสบริดได้ทันทีนะครับด้วยท่านี้หรือแม้กระทั่งออตตาก็ยังต้องใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขานะครับในการต่อต้านท่านี้นี่ก็เป็นในหัวข้อของเวทมนต์ในหัวข้อของ skill หรือว่าทักษะไอซ์จะมี skill นะครับก็คือ Avenger Avenger เป็น skill ในการช่วยเพิ่มพลังโจมตีของไอซ์นะครับเมื่อต่อสู้กับ monster และจะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมหาศาลนะครับเมื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหรือว่า monster ประเภทมังกรครับและเอฟเฟกต์ของ skill Avenger นั้นความสามารถจะเพิ่มขึ้นนะครับตามความเกลียดชังของไอซ์ด้วย ยิ่งความเกลียดชังมากเท่าไหร่พลังโจมตีที่ได้มาจาก skill นี้นะครับก็ยิ่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น แต่ skill นี้ก็มีข้อเสียตรงที่ว่า skill นี้มันสร้างความเสียหายนะครับให้กับอาวุธของผู้ใช้ทำให้ในการใช้ความสามารถนี้ มันจำเป็นต้องมีอาวุธนะครับที่ไม่พังทลายหรือว่าเสื่อมสลาย อย่างเช่น Desperate ของ Ice นั่นเอง และ skill Avenger ยังสามารถใช้เข้าคู่กับเวทมนต์ Tempest ได้ด้วย ซึ่งจะกลายเป็น Tempest Avenger จะเป็นการสร้างสายลมสีดำอันทรงพลัง ที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับไอซ์เป็นอย่างมาก ความเสียหายแล้วก็ความรุนแรงของ Tempest Avenger นั้นแม้แต่ดาบประจำตัวของไอซ์นะครับอย่าง Desperate ซึ่งมีคุณสมบัติอย่างดูรันดอลที่ไม่สามารถแตกหักได้เนี่ยก็เริ่มแตกหักเลยนะครับถ้าหากถูกปกคลุมไปด้วยสายลมสีดำนี้เป็นเวลานานๆ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ Development Ability หรือว่าความสามารถที่ไอซ์เนี่ยได้พัฒนาขึ้นมา ความสามารถที่พัฒนาขึ้นมาอย่างที่ 1 ก็คือ Hunter หรือว่านักล่า Hunter เป็นความสามารถของไอซ์นะครับที่พัฒนาขึ้นมา ที่มันจะช่วยเพิ่มความสามารถของเธอนะครับในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด หรือว่า monster นะครับที่เธอเคยต่อสู้มาก่อน จะกล่าวกันว่ายิ่งเธอต่อสู้กับ monster ตัวเดิมๆความสามารถในการต่อสู้แล้วก็กำจัดของเธอเนี่ยก็จะดีมากขึ้นครับ ความสามารถที่พัฒนาขึ้นมาอย่างที่ 2 ก็คือ Abnormal Resistance การต้านทานสถานะที่ผิดปกติ ความสามารถนี้จะทำให้ไอซ์นะครับสามารถต้านทานสถานะที่ผิดปกติได้ และจะลบล้างเอฟเฟกต์ผิดปกติเหล่านั้น ด้วยความสามารถนี้ทำให้พิษบางอย่างเนี่ยแทบจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อเธอเลย หรือแม้แต่พิษที่รุนแรงที่สุดในปริมาณที่มากเนี่ยก็ยังยากเลยนะครับที่ส่งผลกระทบต่อไอซ์ ความสามารถที่พัฒนาขึ้นมาอย่างที่ 3 ก็คือ Spirit Healing หรือว่าการรักษาของภูต Spirit Healing จะเป็นความสามารถในการรักษา และฟื้นฟูจิตใจของไอซ์นะครับโดยอัตโนมัติ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นความสามารถที่หาได้ยากมากๆ และน่าจะมีเพียงแค่ริเวเรียคนเดียว ที่รู้ว่าไอซ์เนี่ยมีความสามารถนี้ และไอซ์ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าทำไมเธอถึงมีความสามารถนี้ขึ้นมา ไอซ์คิดว่าเธอได้ความสามารถนี้มาเนี่ยจากการที่เธอใช้แอเรียลซ้ำๆนะครับในตลอดหลายปีที่ผ่านมานั่นเองนี่คือในเรื่องของพลังและความสามารถต่างๆของไอส์วาเลนสไตน์ครับ ทั้งความสามารถ skill เวทมนต์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควรเลย ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอาวุธและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ไอซ์ได้ใช้กันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง มาเริ่มจากอาวุธในปัจจุบันก็คือ Desperate Desperate เป็นอาวุธระดับ First Tier เป็นอาวุธชั้นหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างดูรันดัลที่ทำให้ Desperate เป็นอาวุธที่ไม่สามารถทำลายได้ทำให้ผู้ครอบครองสามารถใช้อาวุธชิ้นนี้ต่อไปได้เรื่อยๆครับ โดยที่ไม่ต้องสร้างอาวุธชิ้นใหม่หรือว่าหาอาวุธชิ้นใหม่มาใช้ แต่ว่าพลังโจมตีของ Desperate นั้นค่อนข้างต่ำกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธระดับ First Tier ชิ้นอื่นๆ Desperate ถูกสร้างขึ้นมาโดยกาเบนิลเฟเวเรียสำหรับไอโดยเฉพาะ ซึ่งดาบนี้มีราคาถึง 99 ล้านวาลิสเลยทีเดียว แล้วก็ถึงแม้ Desperate จะมีคุณสมบัติพิเศษที่ไม่สามารถพังทลายได้ แต่ว่าในส่วนของใบมีดเนี่ยก็ยังสามารถทื่อได้เหมือนเดิม ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องได้รับการบำรุงรักษา หรือว่าได้รับการดูแลเป็นประจำอยู่ดีครับ ซึ่งไอเนี่ยก็ใช้ Desperate นะครับตั้งแต่ที่เธอเลเวล 3 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเธอก็ยังใช้อยู่ครับ ส่วนอดีตอาวุธเนี่ยก็จะมีดังนี้ครับ อดีตอาวุธอย่างที่ 1 ก็คือ Rapier Rapier เป็นอาวุธที่ไอซ์นะครับยืมมาจากกอเมดิลในตอนที่เอา Desperate ไปซ่อม Rapier นี้ถึงแม้จะไม่ได้มีคุณสมบัติที่ไม่สามารถพังทลายได้ แต่ว่าความคมและก็ความเบาของมันเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควร อดีตอุปกรณ์อย่างที่ 2 ก็คือ Little Blade Little Blade เป็นดาบสำหรับพารุม ที่กิวออกให้กับนักผจญภัยหน้าใหม่ และถึงแม้ไอซ์นะครับจะเป็นมนุษย์ แต่เธอก็ได้รับ Little Blade มานะครับในตอนที่เธอเป็นนักผจญภัยครั้งแรก แต่ต่อมามันก็ถูกทำลายนะครับเนื่องจากทน skill ของไอซ์ไม่ไหว อดีตอาวุธอย่างที่ 3 ก็คือ Sword El Sword El เป็นดาบที่ไอซ์ใช้ในตอนที่เธอเลเวล 1 ซึ่งมีราคา 1 ล้านวอริส เป็นดาบที่กาเรตแล้วก็สมาชิกระดับผู้บริหารคนอื่นๆนะครับได้มีการจ่ายตังค์ในการผลิตให้ Sword El ทำมาจากวัสดุของดามากัสที่มีต้นกำเนิดจากประเทศเมืองแร่แห่งชาม Sword El เป็นดาบที่มีความแข็งแกร่ง ทนทาน และคมกว่าอาวุธอื่นๆที่นักผจญภัยชั้นต่ำได้ใช้ แต่ว่า Sword El ก็มีความหนักมากเหมือนกัน เพราะเป็นดาบเหล็กนะครับที่เน้นการโจมตี และก็เน้นความทนทานเป็นหลัก ในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเกราะ ชุดเกราะในปัจจุบันก็คือ Vadas Alice Dress เป็นชุดเกราะสีน้ำเงินที่สร้างขึ้นมาสำหรับนักผจญภัยระดับสูง ที่มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีความทนทานต่อเวทมนต์ เดิมทีแล้วเป็นชุดเกราะสำหรับพารุม แต่ว่าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดัดแปลงนะครับให้เหมาะกับไอซ์ซึ่งเธอใช้ชุดเกราะนี้นะครับตั้งแต่ที่เธอเลเวล 3 จนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว อดีตชุดเกราะอย่างที่ 1 ก็คือ Little Leather เป็นชุดเกราะหนังสำหรับพารุม ที่กิวออกให้กับนักผจญภัยหน้าใหม่ อดีตชุดเกราะอย่างที่ 2 Armor Dress Loki Costume เป็นชุดเกราะของพารุมนะครับที่รับการปรับแต่งโดยโลกิเฟมิเลีย เป็นชุดเกราะที่ราคาค่อนข้างถูกนะครับก็คือ 42,500 วาริส โดยเป็นชุดเกราะที่ประกอบด้วยโลหะเบา ไม้สีขาว ที่ช่วยเพิ่มความเบาแล้วก็ความทนทานในระดับหนึ่งนี่ก็คือในเรื่องของอาวุธและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับของ Ais Wallenstein
娯楽を求めて日々を過ごす。
ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ของไอซ์นะครับกับตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะมีดังนี้เลย ตัวละครที่1เบล คราเนลไอซ์มีความสนใจในการเติบโตของเบลอย่างลึกซึ้ง และก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งซีรีส์ไอซ์มีความสัมพันธ์ฉันมิตรแล้วก็เชิงบวกกับเบลมากๆ และเธอคอยช่วยเหลือเขาอยู่บ่อยครั้งนะครับในตอนที่เขามีปัญหา และไอซ์ยังใส่ใจเบลมากพอนะครับที่จะช่วยเหลือเขาในหลายสถานการณ์ ซึ่งเบลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์บางอย่างแล้วก็หลายอย่างมากๆเลยนะครับในตัวไอซ์ซึ่งจะส่งผลทำให้ไอซ์นะครับเริ่มสับสน แล้วก็ตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับจิตใจของตัวเอง และบางครั้งเธอยังแสดงความหึงหวงในเรื่องของเบลอีกด้วยครับ อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงหลายคนเลยนะครับเข้ามาหาเบล แล้วก็ไอเนี่ยเฝ้าดูอยู่ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าสัตว์เลี้ยงของเธอเนี่ยกำลังจะถูกคนอื่นพรากไป แม้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเบลเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่พฤติกรรมของไอซ์ที่มีต่อเบล และความห่วงใยอย่างลึกซึ้งของเธอที่มีต่อเขาเนี่ยมันก็บ่งบอกอย่างชัดเจนเลย ว่าไอซ์อาจจะค่อยๆพัฒนาความรู้สึกที่โรแมนติกต่อเบลครับ ความสัมพันธ์ที่ 2 โลกิ โลกิเป็นเทพีของไอซ์และดูเหมือนว่าทั้งสองเนี่ยจะเข้ากันได้ ถึงแม้ว่าโลกิเนี่ยจะพยายามลวนลาม และพยายามล่วงละเมิดเธอก็ตาม แต่ว่าทุกๆครั้งโลกิก็จะโดนตอบสนองนะครับด้วยท่าทางต่างๆนานาของไอซ์ตลอดเลย ความสัมพันธ์ที่3ดิเวเรีย ริเวเรียมีบทบาทเป็นที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแม่ของไอซ์ด้วย ความห่วงใยที่เธอมีต่อไอซ์เนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลย ทั้งแสดงผ่านทางความโกรธ ความห่วงใยแล้วก็ความคิดถึง ในสมาชิกของโลกิเฟมิเลียทั้งหมดนี้ จะกล่าวกันว่าริเวเรียเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับไอซ์มากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจไอซ์มากที่สุดนั่นเองครับ เพราะว่าริเวเรียสามารถมองเห็นความรู้สึก และสามารถมองเห็นปัญหาของไอซ์ได้โดยตรง ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ทำให้พูดง่ายๆเลยก็คือริเวเรียเนี่ยเปรียบเสมือนกับแม่คนหนึ่งของไอซ์เลย นี่คือตัวอย่างความสัมพันธ์ของไอซ์นะครับกับตัวละครอื่นๆในซีรีส์ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริม หรือว่าเรื่องที่คุณอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ได้นะครับเกี่ยวกับไอส์ วาเลนสไตน์ส่วนเสริมเรื่องที่ 1 มีข่าวลือว่าไอซ์นะครับปฏิเสธคำขอจีบเธอมากกว่า 1,000 ครั้งเลยทีเดียว ส่วนเสริมเรื่องที่ 2 อาหารโปรดของไอก็คือจากัมมารุกุลหรือว่ามันฝรั่งทอดใส่ไส้นั่นแหละครับ ส่วนมากแล้วไอก็จะสั่งใส่ไส้ถั่วแดง หรือไม่ก็เพิ่มครีมประมาณนั้นครับ ส่วนเสริมเรื่องที่ 3 แอเรียลเวทมนต์ของไอซ์นั้นได้มีการตั้งชื่อตามจิตวิญญาณแห่งอากาศ จากตัวละครเรื่อง The Tempest ของวิลเลียมเชคสเปียร์ ส่วนเสริมเรื่องที่ 4 ไอซ์มีบทสนทนาเพียง 149 คำนะครับในซีซั่นแรกของอนิเมะ DanMachi ส่วนเสริมเรื่องที่ 5 ไอซ์ถูกเรียกว่าธิดาแห่ง dungeon โดยอัลเฟรีย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ทราบความหมายนะครับของคำคำนี้อยู่ดี ส่วนเสริมเรื่องสุดท้าย โดยทั่วไปแล้วนะครับไอซ์เนี่ยจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราครับ นี่ก็เป็นส่วนเสริมแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับของ Ais Wallenstein ก็ค่อนข้างดุเดือดพอสมควรเลยนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของตัวละครตัวนี้ ทั้งเบื้องหลังรูปร่างบุคลิกนิสัย skill ความสามารถอาวุธต่างๆ ค่อนข้างที่แน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใด หรือว่ามีส่วนที่ผมตกหล่นยังไงเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็คือในคลิปข้อมูลตัวละครของเฟย่าซึ่งหลายๆคนก็น่าจะสังเกตแล้วแหละว่าคลิปคลิปนั้นเนี่ยอยู่ๆมันก็กลายเป็นคลิปที่ถ้าหากไม่อายุ 18 บวกขึ้นไปเนี่ยจะไม่สามารถรับชมได้ ซึ่งในเรื่องเรื่องนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าปวดหัวแล้วก็ น่าหงุดหงิดมากๆเลยนะครับสำหรับ YouTube เพราะว่าในตอนที่ผมทำคลิปเสร็จ อัพคลิปเสร็จไปปุ๊บแล้วก็ตั้งเวลาอัพคลิปไปนานเนิ่นนาน กว่าที่คลิปจะลงเนี่ยมันไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย ถือว่าไม่มีการเปลี่ยนเนื้อหาเปลี่ยนขอบเขตของคลิปผมเลย ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป 18 บวกนะ หรือว่าจะติดเหลืองติดแดงนะ ซึ่งไม่มีการแจ้งเตือนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรให้ผมเลย แล้วพอคลิปอัพไปแล้ว วันแรกไม่มีปัญหาในการดูอะไรเลย ทุกคนสามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ ผู้ชายหรือว่าหญิงแก่เด็กอะไรเนี่ยสามารถดูได้หมดเลย แต่พอวันที่ 2 ดันมีปัญหาซะงั้น วันที่ 2 พอผมได้ไปเช็คคลิปดูกลับกลายเป็นว่าคลิปเนี่ยต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปเฉยเลย ซึ่งผมเลยงงว่าที่ผ่านๆมานานเนิ่นนานเนี่ยก่อนที่คลิปจะปล่อยเนี่ยทำให้ไม่บอกมาเลยหรือว่าแจ้งเตือนมาเลยว่าคลิปมันจะเป็นอะไร คลิปมันจะ 18 บวกติดเหลืองติดแดง หรือว่าละเมิดสิทธิอะไรของ YouTube ทำไมไม่แจ้งเตือนมาตั้งแต่แรกๆ ผมจะได้มีการตัดต่อคลิปใหม่ re-up คลิปใหม่ เพื่อที่ทุกคนจะสามารถ enjoy แล้วก็ดูคลิปของผมได้ แล้วพออยู่ๆมันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถลบคลิปใหม่ได้ หรือไม่สามารถอัพคลิปใหม่ได้ ซึ่งมันก็เลยค่อนข้างเป็นปัญหาแล้วก็น่าปวดหัวพอสมควรเลยนะครับสำหรับ YouTube ณ ปัจจุบันนี้ ดังนั้นที่ในอดีตนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมมาเนี่ยก็คงจะรู้ว่า แต่ก่อนเนี่ยผมทำคลิปของ High School มาก่อน High School DxD นั่นแหละ ที่จะได้ว่าเป็นอนิเมะ service เฮนไทเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่าซีรีส์ของ High School DxD ของผมเนี่ยแทบจะไม่ติดเหลือง ติดแดง หรือแม้กระทั่งกลายเป็นคลิป 18 บวกเลย เมื่อเลยมีความคิดว่า อะไรคือมาตรฐานในการอัพคลิปหรอ อะไรคือมาตรฐานในการตรวจสอบหรอ ถ้ามันคลิปแบบคนจริง ๆ ตาตาเนื้อๆ มีเนื้อมีหนังแบบแนวคลิปโป๊อย่างเงี้ยผมจะไม่แปลกใจหรือว่าผมจะไม่ขัดอะไรเลยแต่ว่าก็ต้องทนให้ได้อยู่ดีแหละครับต่อให้มันจะมีปัญหาแค่ไหนก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมได้มานำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะส่วนทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับตัวละครไอซ์มีทฤษฎีอะไรความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็ถ้าทุกคนชอบซีรีส์ของ DanMachi นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai สำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นประเด็นเรื่องไหนตัวละครตัวอะไร topic อะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับสวัสดีครับ